สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะ โดยครั้งนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ สาม กันยายน สองห้าหกสาม โดยเริ่มมาเนี่ยก็มีเนื้อเรื่องที่อาริสมาคุยกับอาริเซียนะ ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ เอาล่ะครับ เนื้อเรื่องเมื่อกี้มีจุดตลกนิดหน่อยนะ คือเอาตอนแรกเอาเรื่องซีเรียสก่อนดีกว่า เนื้อเรื่องเมื่อกี้เนี่ยก็มีการมาถามเกี่ยวกับอาการของฮายองนะว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอน่าจะค่อยๆฟื้นตัวดีนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ แล้วก็ทางฝั่งของเอลิสเนี่ยก็พยายามหาทางคุยกับเคมิสให้ได้นะ เรื่องเกี่ยวกับการแก้ความเข้าใจผิด ที่อาริสเนี่ยเคยไปแล้วเคมิสโชว์ปาระเบิดใส่อะนะ แต่ว่าดูเหมือนน่าจะต้องพึ่งความช่วยเหลือจากเมย์นะ ก็คือเหมือนอาริสเนี่ยจะฝากจดหมายไปให้เคมิสโดยการให้เมย์เนี่ยที่เป็นคนส่งจดหมายทั่วราชอาณาจักรเนี่ยไป โดยที่ตอนแรกเนี่ยเคมิสเขาก็แปลกใจนะว่าทำไมเมย์ถึงมาส่งได้ แต่เมย์บอกว่าก็มันก็แค่หายากเฉยๆ แล้วก็สุดท้ายเธอมาแล้วเธอก็ไปอะไรประมาณนั้นนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนส่งจดหมายที่สุดยอดมากเลย สามารถไปได้ทุกที่นะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะในกลุ่มของเพนทากอนนะ ดูเหมือนว่าซีซ่าเนี่ยจะไม่ค่อยโอเคแล้วที่ออก้าชอบใช้ความรุนแรงทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ น่าจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ออก้าก็ปลอบซีซ่าไปนะว่าเออมันจำเป็นอะไรประมาณนั้น ซีซ่าก็บอกว่าฉันจะให้โอกาสนายอีกแค่ครั้งเดียวแล้วกันนะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเกิดผมแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ โดยรวมสรุปในเรื่องอันนี้เนี่ยก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับตัวละคร ซึ่งเนื้อเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะ ยังไม่มีจุดอะไรที่เป็นจุดหลักใจใจความน่าสำคัญเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมแปลมานะ เดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับสำหรับอัปเดตนี้หลักใหญ่ใจความก็เป็นเรื่องที่ผมเคยพูดไปแล้วนะ นั่นก็คือมีการรีเมคสามตัวละคร นั่นก็คือเสี่ยวหยู นาจา แล้วก็อารากอน โดยที่ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะ เพราะว่า skill เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นสามารถกลับไปดูคลิปเก่า ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วได้เลย ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับภารกิจที่ให้ทำกันนะ ภารกิจอันนี้อย่างแรกก็จะเป็นให้เก็บผงบอสนันทจร สองพันหนึ่งร้อย ผง ก็จะได้ตัวไอ้ปลดล็อก potential ผสมตัวละครเลื่อนขั้นขึ้นหกดาว ครบห้าตัวก็จะได้กุญแจสองร้อย ลงดันธาตุหกครั้งก็จะได้ที่ตีบวกเครื่องประดับ พี วี พี ห้าสิบครั้งได้แร่ตีบวกอุปกรณ์ แล้วก็กดกวาดล้างตัวตีปราสาทหรือไม่ก็ลงตีธรรมดาก็ได้นะ ได้เหมือนกันหกครั้งก็จะได้เงินหนึ่งล้าน ทำครบห้าภารกิจเนี่ยก็จะได้โทปาสหนึ่งร้อยอันไปใช้ ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับการฟาร์มนะคือการฟาร์มในตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรม boost มาให้ จากปกติเราฟาร์มคูณสามได้แค่ร้อยเดียว ตอนนี้มีอีเวนต์เพิ่มขึ้นเป็นสองร้อย ส่วนใครที่ซื้อพวกแพ็คอะไรอย่างนี้ไว้เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเพิ่มเป็นสามร้อยเลย ก็อย่าลืมมาฟาร์มหาทรัพยากรกันนะ ต่อมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับลดความยากของหอคอยสวรรค์นะ ตอนนี้เนี่ยหอคอยสวรรค์โดน nerf ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองอาทิตย์ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็รีบๆไปเคลียร์นะ เพราะว่า ดูจากตัว dev note ที่เขาออกมาแล้วเนี่ยหอคอยสวรรค์จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเขาจะทำการรีหอคอยสวรรค์นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็รีบๆเก็บทรัพยากรกันนะ อย่าให้พลาดกัน แล้วก็ตอนนี้ไอตัวกระดานอันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของรักหรือว่าตัวฮีโร่สกูก็เข้าแล้วทั้งสองอย่างนะ ใครที่ขาดของรักสกูหรืออยากได้ตัวสกูเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาเลือกได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันมาช้าไปหน่อยหรือเปล่า อันนี้เห็นมีคนมาบ่นเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นการเปลี่ยน thumbnail นะ ไม่รู้ช่วงนี้มันฮิตอะไรนะ ฝั่งทาง Developer เนี่ยขยันเปลี่ยน thumbnail บ่อยจังเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น thumbnail ที่เปลี่ยนครั้งนี้เป็นของแอนเต้นะ ก็โดยส่วนตัวผมเฉยๆนะครับ ไม่ว่าอันเก่าหรืออันนี้ผมรู้สึกว่าดีทั้งคู่นะ ชอบทั้งคู่ แต่รู้สึกเหมือนว่ามีคนจะไม่ค่อยชอบอันใหม่ของแอนเต้เนี่ยเยอะนะ เอาเป็นว่าแล้วแต่จะชอบแล้วกันนะ โดยส่วนตัวผมโอเคหมด รู้สึกว่าเฉยๆมากกว่านะ ไม่รู้เปลี่ยนไปทำไม เอาละครับ เรื่องสุดท้ายนะ ก็เป็น Guild War Ban ในอาทิตย์หน้า หรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ อาทิตย์หน้า Guild War Ban เนี่ย ตัวละครที่โดนแบนก็จะมีโรเซ่ ไอรีน ทารา จาฮาร่า อีวา แล้วก็อาเบล โดยที่ทีมที่เจ็บหนักสุดในอาทิตย์หน้าก็คงเป็นทีมสถานะแน่นอนนะ ไอรีนกับโรเซ่โดนสองตัว ส่วนจาฮาร่าเนี่ยก็จะทำให้ทีม speed กายภาพลำบากขึ้น นิดนึงต้องหาตัวมาแทนให้ได้นะ ที่เหลือเนี่ยเป็นตัวทางเลือกมากกว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาคอยกลัวไอรีนสายฟ้าจุติอะไรกันอย่างนี้แล้วนะ ก็จะทำให้เล่น Guild War ได้สะดวกโยทินขึ้นนิดนึง โดยส่วนตัวแล้วสิ่งสำคัญก็คงเป็นเนื้อเรื่อง ถ้าให้เดาตัวละครเก่า Miss Awake ก็คงเป็นเคมิสมั้ง น่าจะเหลือเป็นตัวเดียวในเนื้อเรื่องนะตอนนี้ที่ยังไม่ได้เอ่อ Miss Awake ส่วนอลิเซียเนี่ยผมว่าเธอค่อนข้างชอบนั่งสำนักงานทำงานอยู่ภายในไม่ค่อยออกมาประจนภัย เพราะฉะนั้นน่าจะยังไม่ได้ Miss Awake ในเร็ววัน เอ่อเราคงต้องรอดูกันต่อไปนะ ส่วนอัปเดตที่สำคัญตอนนี้ก็หอคอยครับ รีบเคลียร์หอคอยกันนะ หอคอยเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงแล้วเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ